เอามาทำไม กระเป๋า นี่ วัน
นี้
เรา
จะ
มา
ดู
กระเป๋า
เพื่อน
กันเย้
Let's go
เราไปดูกระเป๋าเก๊กันก่อน ช่องหน้าแหละ วิทะลุถึงกันด้วยทะลุ
ก็มันนะคะ
ทะลุถึงกันด้วย
ใช้แต่มหนึ่ง
มันมาทานเย้ เอ้ย มียาโอเคโอเค
ซึ่งต้องเป็นโกโจ
ดูในแฟ้มที่มีอะไรบ้าง
ยา เอ๊ะ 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 เดี๋ยวนะ สุกี้ตีน้อยนะคะจำนวนเงิน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง บาทนะคะจุดศูนย์สี่ด้วย
ไม่ต่างกัน
กิน
ใบเสร็จค่า ใบเสร็จค่าเทอมไม่ให้แม่ดูด้วย
เฮ้ยเขามี rare item หนึ่งสองสาม
พี่มา คำถามคือเอามาทำไม
นี่คือ ไม่มีสายด้วย
ยาดม
นวัตกรรมใหม่คือเสียบเข้าไปแล้วเอาโทรศัพท์วางก็เข้าเลยไม่มีสายเอามาทำไมไม่รู้เปลือง
คือเมื่อกี้ มีไม้บรรทัดแล้วนะ เอามาทำไม
มันหักไงนี่ต่อกันได้ ส่วนของเส้นตรงซึ่งผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมและที่ไม่ใช่เส้นผ่าน
สภาพกระเป๋าคือ หลุดลุ่ยอ่ะ ซื้อใหม่ได้แล้วนะ โอ้โห ถามจริง อ่ะ ดู ใส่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 ตรงนี้
ใส่ยาดม
กระเป๋า นี่ นี่ เรียบร้อยเลย
ใส่จากข้างล่างออกออก
ออกข้างบน
คือแบบว่าเหมือนอุโมงค์อะใส่ก็ แระลงมา
สบาย โอเค ก็วันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย